มีหลายคนสงสัยนะครับว่ารูป Street View บน Google Map เนี่ยมันเก่า แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับไม่ได้อัปเดตจะทำยังไง วันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับและในสถานที่นี้ก็คือปั๊มน้ำมัน PT นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นโรงโอ่งเนี่ยใน Street View มันยังเป็นโรงโอ่งอยู่เลย ซึ่งรูป Street View เนี่ยเราก็ต้องรอให้รถ Google มาถ่ายนะครับก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนรถจะมานะครับแต่ผมมีวิธีนะครับโดยการที่เราเอากล้อง 360 องศาไปถ่ายยังสถานที่จริงจะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นปั๊ม PT เรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้เป็น
อุปกรณ์
Insta360 นะครับหลังจากถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ Export ออกมาผมติดโลโก้ไว้ให้ด้วยเผื่อใครผ่านมาดูจะได้รู้นะครับว่ารูปนี้เป็นรูปของผม ขั้นตอนต่อไปก็คือเราอัพรูป 360 องศาขึ้นไปบน Google Map นะครับ โดยผมจะใช้บริการผ่านเว็บ Go Through นะครับ มีแอปด้วยนะครับ แต่เนื่องจากสถานที่นี้เป็นสถานที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ยังไม่ได้อัปเดต ผมก็จะใช้เป็นสถานที่ข้อมูลเดิมนะครับ ก็คือโรงโอ่งหลังจากเราเลือกใช้สถานที่แล้วเราก็อัพรูป 360 องศาของเราขึ้นไปบนเว็บนะครับ จากนั้นให้สังเกตปุ่มนะครับ มันจะมีบอกให้เราเผยแพร่ไปที่ Google Map ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดรูปได้ทีละหลาย ๆ รูปเลยนะครับ หลังจากอัปโหลดแล้วรอสักพักนะครับ จะมีอีเมลมาบอกว่าภาพถ่ายของคุณได้รับการเผยแพร่บน Google Map เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากลับไปดูกันที่หมุดนะครับ ก็จะเห็นว่ารูป Street View ตอนนี้ขึ้นมา 2 รูปแล้วนะครับ ผมจะกดรูปเก่าให้ดูก่อนก็คือภาพซ้ายนะครับ ยังเป็นโรงโอ่งอยู่ ทีนี้ผมจะกดภาพขวาให้ดูที่ผมเพิ่งถ่ายและอัปโหลดขึ้นไป นี่ครับ ก็จะมีโลโก้ของผมอยู่ด้วย ใครอยากเปลี่ยน Street View หน้าร้านแบบไม่ต้องรอรถ Google ทักเข้ามาได้เลยนะครับ